ทุกคนน่ะ เก่งหมดแหละ
อ่า
แต่แค่เขาไม่รู้แค่นั้นเองหรือว่าบอกตัวเองว่าไม่เก่งก็แค่นั้นเองจริงๆแล้วคนทุกคนเก่งหมด
ใช่
เก่งหมด
เอาถ้าพี่พูดเรื่องนี้ผมขอเสริมอีกเรื่องได้ไหมอันนี้บ๊อบพอกเตอร์
เอออืมอืมอืม อืมอืม
มันอยู่ในหนังสือเรียกว่า You Were Born Rich ใช่ไหม
อ่า
ก็บอกว่า เนี่ยไอ้หลอดไฟเนี่ย
อืม
ถ้าเรามีหลอดขั้วเล็กเนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วก็มันก็สว่าง
อืม ใช่
สว่างในบริเวณตรงนั้นใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็อยู่ๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมีคนเอาหลอดไฟที่ว่ามันมีวัตต์ที่แรงกว่าเนี่ยใส่เข้าไปในขั้วอันเดิมเนี่ย
อืม
แต่ว่าห้องเนี่ยสว่างทั้งห้องเลยเนี่ย
อืมอืม
คนนั้นเนี่ยตกใจเลยก็คือเขาว่าเฮ้ย ขนาดว่าขั้วเล็กๆเหมือนกันตรงนี้เนี่ย
อืมอืม
แค่เปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยความสว่างแตกต่างกัน
อืมใช่ อืมอืมอืมเห็นไหม
มันก็เหมือนกันคนเราเนี่ยเป็นหน้าตาและรูป
อืมอืม
ลักษณะเหมือนกันแบบนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณได้หลอดไฟ อันใหญ่อ่ะก็คือแนวคิดอันใหญ่ขึ้นน่ะ
อืมใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แนวคิดเราก็คือเหมือนกับหลอดไฟแหละถ้าเราใส่หลอดไฟหลอดใหญ่เราก็สว่างขึ้นเต็มห้องเหมือนกันไง
ถูกต้อง คือ อืม อืมอืม เหมือนเรารู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณเนี้ยเออใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนหลายคนเนี่ยเหมือนผมก็เป็นแบบนั้นคือเมื่อก่อนเราอยู่ในหลอดไฟหลอดเล็กไง
อืม อืมอืม
เราก็ใส่กรอบหลอดเล็กอ่ะอ๋อมองเห็นแค่มุมห้องน้ำแค่นั้นแหละอยู่งั้นแหละแต่พอเปลี่ยนหลอดไฟปุ๊บได้หลอดใหญ่เต็มห้องน้ำเลย
อืม อืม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  ใช่ อืม มันก็เหมือนอย่างว่าแหละคือ เออ เอาลืมเลยจะพูดอะไรเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคือมันเป็นเรื่องของความคิดอะนะ
เออเดี๋ยววันหลังเราก็มาพูดเรื่องนี้กันแบบ
ความคิดแล้ว อืมเราต้อง
อีกทีนะ
โอ้ใช่นึกออกแล้ว ไม่งั้นเขาจะพูดทำไมว่าการเรียนรู้ อยู่เสมอถึงเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่
ใช่ไหม ถ้าเราเรียนรู้เยอะๆเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองเยอะๆเนี่ย แล้วเราจะไม่ตันกับชีวิตไง
ใช่
เราจะไม่ติดตันกับชีวิตกับเส้นทางกับเป้าหมายของเราเพราะว่าเราอยู่กับเนื้อหาสาระของพวกนั้นตลอด
รอบตัวเราเป็นแต่ของ
อ่าใช่
ที่มันดันให้เราประสบความสำเร็จทั้งนั้นน่ะพูดง่าย
ใช่ใช่ ใช่ใช่เอางี้เราเปรียบเทียบง่ายๆเลย ระหว่างคนที่อ่านหนังสือกับคนที่ไม่อ่านหนังสือแตกต่าง
ๆครับผม
ทีนี้เรื่องของการอ่านหนังสือก็เหมือนกันหนังสือประเภทไหนอีกที่อ่านแล้วมันมีความแตกต่าง
ใช่
ถ้าอ่านผิดประเภทมันก็จะไปอีกประเภทหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมแต่
ซึ่งไม่ได้บอกว่ามันผิดหรือถูกใช่ไหม
ใช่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 มันเป็นไปตามเนื้อหานั่นแหละ
เป็นไปตามเนื้อหาที่เราอ่านแล้วแหละ
อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากจะ
เออ
เอาง่ายๆ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่เราคิดว่าเราจะ เป็นไปอย่างที่เราต้องการเนี่ยให้ได้
อ่ะ
เราคิดแค่นั้นพอแล้วก็ลงมือทำ ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ผมไม่เคยสนใจไม่ต้องสงสัยมันเสียเวลาเปล่า
ไม่ต้องสงสัย คือพูดง่ายๆว่าจะเอาอะไร
เออ
ไปตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่คือมัน
พูดสั้นๆใช้เวลาอยู่แล้ว
อาจจะใช้เวลาไง ใช่ไหมเออเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถูกต้อง
อ่า เรา ถ้าอะไรที่เราคิดแล้วมันเกิดขึ้นได้เลยแล้วถ้าอยู่ๆเราคิดถึงอะไรอ่ะคิดถึงอุกกาบาตแล้วพอคิดแล้วมันมาเลย
เรียบร้อย
มันก็ไม่ร่วงมาทับเราตาย
เรียบร้อยอันนี้กฎแรงดึงดูดเลย
อ่าใช่ไหม
ถ้า
อ่าใช่ใช่ในหนังสือเล่มนั้นนะ
เขาก็เลยบอกว่าให้มันดีเลย์ไงแต่ว่ามันมาจากความคิดนั่นแหละ
มัน มันต้องใช้เวลาเติบโตอะไรของมันไง
สมมติพูดตลกตลกนะเรื่องของความคิดนะ
อืม อืม
สมมติเราคิดว่า อยู่ๆเนี่ยนกบินมาแล้วขี้ใส่เนี่ยพี่
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าความคิดนั้นเป็นจริงทันทีเนี่ย
ใช่
เดือดร้อนนะพี่นะ
คุณรับได้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งคิดถึงเงิน100 ล้านแล้วอยู่ๆเงินร่วงปุ๊บมาหาเราเนี่ยคุณทำได้หรือเปล่า
ได้
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันเป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้วก็คือให้มันดีเลย์หน่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าพูดง่ายๆว่าคิดยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ
ใช่เราเป็นไปตามที่เราคิดใช่ไหมคือที่ออกมาไลฟ์เนี่ยเพราะเราคิดอยากจะออกมาไลฟ์
เออ ใช่
ที่เรามาทำ
ถูกต้อง
ออนไลน์เนี่ยเพราะเราอยากจะทำออนไลน์ ใช่ไหม
ได้ครับผม
มันไม่มีอะไรมากเลย นะ
ใช่
วันนี้เราพูดเรื่องนี้ยาวเลย
โอ้โห ได้ feel ได้ feel ใครชอบการพูดเรื่องแนวคิดเรื่อง mindset แบบนี้นะครับช่วยพิมพ์คำว่าชอบมาหน่อยนะทั้งเพจของพี่วิทย์แล้วก็เพจของครูสิงห์นะ
อืม ขอบคุณครับผม
เราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเรา
อ่าใช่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 
จะจัดอะไรต่อดีใช่ไหมเพราะว่าเรามีอื้อเลย
มีเพียบมีเพียบ
เพียบเลยแต่ว่าไม่ค่อยได้พูดเรื่องสอนกีตาร์กันแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมกับพี่วิทย์เนี่ยเราเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเอง
เออ อืมใช่ใช่ใช่คือจุดประสงค์หลักเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเราพวกเนี้ย สิ่งแรกที่เราต้องการคือให้หนังสือพวกนั้นสอนเรา
ถูกต้อง
นะแล้วเราก็เอามาทำตามเราเลือกอะไรที่ใช่หรือไม่ใช่เรารู้ได้เราสามารถที่พิจารณาได้ใช่ไหม
เรื่องนี้ผมว่าสำคัญนะคือ เหตุผล ที่ผมเนี่ยตัดสินใจว่า ผมจะต้องสำเร็จได้เนี่ย
อืม
มันมาจากความเจ็บปวดเลยแหละ
ใช่
ก็คือว่าตอนที่เด็กๆเนี่ย ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้การยอมรับจากเพื่อนพูดง่ายๆ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องทำอะไรที่เฮ้ยอะไรที่เพื่อนมันยอมรับวะเล่นกีตาร์ <laughs> โอ้เล่นกีตาร์นี่กลายเป็นพระเอกทันทีวะพี่วิทย์
อืมอืม อืมอืมอืม
ทั้งที่แบบว่าเป็นเด็กเนิร์ดเลยอะเมื่อก่อนคือผมเป็นเด็กที่แบบว่าไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่แต่พอมาจับกีตาร์เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นพระเอกเลยเว้ยผมก็เลยแบบเนี่ยมันมาจากความเจ็บปวดที่ว่าเราเล่นกีตาร์แล้วเราต้องการความยอมรับอ่ะพูดง่ายๆผมก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้เลยแล้วกันงั้นกูเก่งเรื่องกีตาร์เลย
อืม อืม มันเป็นแรงจูงใจ อืมอืม ใช่มันถ้าเราให้ชัดขึ้นไปอีกเรื่องเป้าหมายก็คือก็เหมือนนักกีฬาเราต้องคิดแบบนักกีฬาเลย
อืม
นักกีฬาแชมป์โลกอะ
ครับ
ต้องคิดแบบนั้นเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าไม่คิดแบบนั้นไม่มีทาง เวลาเราเจออุปสรรคเราก็ยอม
พี่วิทย์อยากจะแบ่งปันไหมว่าพี่วิทย์
พี่อยาก
ทำยังไงถึงได้หันหัวมาหาการเรียนรู้สูตรแห่งความสำเร็จหรือว่าการพัฒนาตัวเอง หมายถึงว่าพี่เจอเรื่องอะไรมาแล้วก็มันเปลี่ยนชีวิตเลยก็คือเปลี่ยนได้
ก็ มันก็ประสบการณ์ชีวิตนั่นแหละก็สุดท้ายก็ตอนที่แฟน คนอังกฤษคนล่าสุดใช่ไหม
ครับ
เนี่ยพูดยังก็มีเยอะเลย <laughs> หมายถึงว่าเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย
โอ้ย ถูกต้องตามกฎหมายนี่คนนี้แฟนเขาสาวอังกฤษ
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้หย่ากันแต่ว่าก็เลิกกันแล้ว
โอเค
ไม่ได้ติดต่ออะไรกัน คือ มันมีมาหลายครั้งแล้วแหละที่คิดที่จะมุ่งหน้าหาเป้าหมายจริงๆแต่เรายังไม่รู้ไง
อืม
ทีนี้ พอเรามีแฟนคนนี้คนล่าสุดก็มันแล้วเราก็ดูแลไม่ได้อีกเราก็อยู่กันไม่ได้อีกแล้วมันเกิดรู้สึกว่าเหมือนคือเราเอาชีวิตของเราไปฝากไว้กับคนอื่นเนี่ย
อ่า
เราไปฝากไว้กับมุมมอง
พึ่งตนเองไม่ได้ว่างั้น
ความคิดของคนอื่นอย่างเงี้ย ก็ ทีนี้พอเลิกกันก็รู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจ
ครับผม
ทีนี้ก็ตรงตัวเลยก็พิมพ์เข้า YouTube เลยคือแรงบันดาลใจ
<laughs> เริ่มจากการพิมพ์หา
เออ
YouTube ว่างั้น
แล้วมันก็ผุดขึ้นมาเพียบเลย
เจออะไรที่โดนจริงๆเจอ
เจอ ตอนแรกๆนี้จะเป็นเรื่องของ คำคมมันจะมากันอื้อเลยแล้วช่วงนั้นพี่ไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้2-3 ปีที่ผ่านมาไม่เคยสนใจ
คือคิดเหมือนผมเลยนะผมก็รู้สึกว่าเป็นการแบบ พวกมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นแล้วผมคิดอย่างนั้น
ไม่รู้เดี๋ยวก็คือไม่สนใจไงได้ยินแต่ว่าก็ไม่สนใจไม่อะไรแต่พอเราไปศึกษาพอทีนี้พอไปได้อ่านของนโปเลียนใช่ไหมThink
เฉยๆ เออ
and Grow Rich
อันนี้คือหมายถึงนโปเลียนฮิล
ใช่แล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์เป็นหลักจิตวิทยาเป็น หลักธรรมะเป็นอะไรที่รองรับได้ทุกด้านเลยใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเลย
ใคร ขอแทรกนิดหนึ่งใครที่ตามเพจผมอยู่เพจครูสิงห์อยู่นะฮะผมแนะนำเลยว่าทุกคนต้องอ่านเลยหนังสือเล่มนี้ Think and Grow Rich มันไม่ใช่เกี่ยวกับการสอนให้คุณรวยนะจริงๆแล้วเรื่องจิตวิญญาณล้วนๆเลย
อืมอืม อืม อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไม่มีพูดถึงเรื่องเงินเลย
พูดง่ายให้ชัดก็คือเป็นเรื่องของจิตใจอ่ะ เป็นเรื่องของการฝึกจิตใจอ่ะ
rich คำว่า rich ตรงนี้ไม่ใช่ rich แปลว่าความร่ำรวยนะแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นการที่แบบว่า
อืมอืม ร่ำรวยทางความคิดทางปัญญาอะไรแบบเนี้ยอ่า
ทุกสิ่งอะรวยทุกสิ่งร่ำคือมั่งคั่งเพียบพร้อมทุกอย่างอะมันไม่ใช่ถ้าใคร
อืม อืม
คิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเกี่ยวกับการเรื่องเงินเรื่องสอนขายไปขายของอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เลยนะ
อืม ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมว่าอยากให้ทุกคนอ่านเลย
คือหนัง ใช่หนังสือพวกนี้เหมือนที่พี่เคยพูดในเพจเก่า คือมันเป็นเรื่องพูดง่ายคือเรื่องธรรมะแต่มันจะมีอีกเรื่องคือเรื่องของการเงินอะไรเงี้ย
ธรรมะ จิตวิญญาณ จริงๆแล้ว
นะ
Think and Grow Rich เป็นหนังสือที่ผมชอบ
อืมพี่ก็เหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่บ่อย ยังอ่านอะไรอยู่บ่อยมันคือบางทีเราจะอาจจะตกเนื้อหาไปใช่ไหม
ใช่
คือถ้าเราศึกษาของพวกนี้เรื่อยๆอะไรก็ได้ที่เป็นหนังสือที่ว่าเราเติมเต็มแล้วก็พัฒนาจิตใจเราได้ เรื่องพวกนี้มันสำคัญ
ดีเลย
แล้วเราจะได้ พี่จำได้จิมโลน จิมโลน นามสกุลอะไรวะ
จิมนามสกุลโรนพี่
อ๋อจริงอ่ะโอ้โหตายหาแล้ว
จิมมี่อาจจะจิมมี่อะไรสักอย่าง
เรียก เรียกรัวเลย จิมโรนก็มันมีอยู่ตอนที่ว่าเป็นถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็คือ
อ่า
พัฒนาตน พัฒนา พัฒนาตนเองให้หนักมากกว่าที่จะเดี๋ยว work hard on your Self
อืม
better than work hard on your job
โอ้ใช่ใช่ใช่เอาแปลไป
นึกออกไหม ก็คือถ้าเราแปลแบบให้มัน
ตรงตรงบ้านๆเลย
ตรงๆบ้านๆก็คือพัฒนาตัวเองให้มากกว่า พัฒนาหน้าที่การงาน
อ่า
เพราะว่าถ้าเราพัฒนายังไงยังไงงานเราก็พัฒนา
ถูกต้องมันตามมาอยู่แล้ว
แน่นอนแน่นอน
คือพูดง่ายๆว่าคือถ้าปลูกต้นมะม่วงแล้วก็บำรุงปุ๋ยให้ดีอะไม่ต้องไปบำรุงผลมันนะเดี๋ยวผลมันสุกมันก็กินอร่อยเองอ่ะ
แน่นอน แน่นอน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 มัน
พูดง่าย
อาหารไม่สมบูรณ์มันเติบโตให้ลูกอะไรไม่สมให้สมบูรณ์ไม่ได้
ๆอ่า ใช่บำรุงโคนให้ดีอ่ะเดี๋ยวได้กินผลแน่นอน
ใช่ใช่ คนเราก็เหมือนกันแหละก็ความคิดเราไม่ชัดเจนมันก็
เออผลพวงที่ได้รับมามันก็
เป็นไปตามที่เราเสพเข้าไปนั่นแหละ
เป็นไปตามใช่ทุกอย่าง โอเค
นะ
ได้แหละผมว่า
โอเค
วันนี้สวยงามวันนี้สวยงามนะ
<laughs> วันนี้เราไม่ได้เจอกันนานนะครับแล้วก็มาเจอกันนี่ยังอยู่กัน
เออ
200,000 กว่าคน
200,000 กว่าเรียกไลฟ์เนี่ย
<laughs> แสดงว่ามีคนชอบฟังอยู่นะครับ
ถล่มทลายถล่มทลาย
โอเค เห็นนะ
น่ารักจริง
เนี่ยแถมอีกนิดนึงถ้าผมคิดเยอะ เพจเก่าผมคนตามถึง 55,000 กว่าคน
ๆอ่า อ่า
ที่โดนแฮ็กถ้าผมคิดเยอะป่านนี้ผมจะเป็นยังไงพี่จะเป็นไง
ครับ
ใช่ไหมพี่ ว่าคงจะหมองหมดนะแต่ว่านี่
แต่ว่าเราได้ mindset ที่ถูกต้องมา
ใช่ใช่
คือพูดง่ายๆว่าชีวิตได้ยาดี
ก็เลยแบบไม่มีความกังวลอะไรคือรู้อย่างเดียวว่าโอเคเริ่มใหม่
อ่า เรื่องไหม
จบ
เหมือนกันเลยผมก็เหมือนกัน
<laughs>
ถ้าผมนะถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมยังฟูมไฟอยู่นะผม
อืมใช่
ไม่ได้ทำงานแหละ
ใช่ใช่คือมันเราจะมุ่งประเด็นของความคิด ให้ชักนำจิตใจไปด้านนั้นอย่างเดียวมันก็ ใช่ไหม
สรุปแล้วก็คือเรารู้ว่าเราทำอย่างไรให้มันได้ผลเราก็ใช้สูตรเดิมนั่นแหละครับ
ใช่ สูตรเดิมแล้วก็จริงๆแล้วยิ่งเรามี
เผลอๆดีกว่าเดิมด้วยเผลอ
ใช่ยิ่งเรามีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยระดับหนึ่งเนี่ยมันง่ายต่อความมั่นใจต่อการลงมือทำมันจะง่ายกว่าตอนที่เราเริ่มทำเพจใหม่ๆ
ๆใช่ใช่ อืม
เราไม่รู้ทิศทางไง
ใช่ครับ
ว่าจะไปยังไงถึงแม้เราจะลงคอร์สก็ตามแต่
<laughs>
มันเป็นครั้งแรกไง
ใช่
แต่ว่านี่พอเราผ่านมาแล้วโอเคมันโดนแฮ็กไปก็ไม่เป็นไรแต่เรารู้แล้วว่าวิธีการทำไงเรามีประสบการณ์แล้วเนี่ยใช่ไหมไม่มีปัญหา
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ไม่มีปัญหา
อืม นี่อยู่กันตั้ง20 กว่าคนแล้วไม่มีใครคอมเมนต์อะไรมาเลยนะเหลือเชื่อเลย <laughs> โอเค
ขอคนละ500แชร์นะ
<laughs> เอาไงต่อทีนี้
เออที่คุณบายดีกว่าครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า
โอเคโอเค อืมอืมอืม
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมครูสิงห์ก็ขอให้ทุกคนในวันที่ดีครับ
อืมเช่นกันครับผมขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกๆวันนะครับขอให้มั่งมีสีสุขมีความผาสุกกับชีวิตตลอดครับผม
อืม
อืม
วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>